ขอเจริญพร ญาติโยมศรัทธาสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ได้มา ร่วมกันทำบุญตักบาตร ในวันพระใหญ่ ถือว่า 15 ค่ำเดือน 8 ก่อนการพรรษา ประจำปีพ.ศ. 2568 นี้ วันอาสาฬหบูชา หรือว่าวันใดๆก็ตามในพุทธศาสนา ถือว่าเป็นวันที่สำคัญ สำหรับชนชาวพุทธ ในอาตมาเอง เป็นชนชาวพุทธศาสนา มีความว่า เราจะเป็นชาวพุทธ เราก็อย่าเป็นเฉพาะวันสำคัญ ให้เป็นทุกวัน ให้เป็นทุกๆวัน พุทธศาสนาเป็นพระธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมา สัมพุทธเจ้าในพระพุทธศาสนา จะมี5พระองค์ องค์พระสมณโคดมเป็นองค์ที่4ซึ่งเราท่านทั้งหลายก็จะมีเรื่องเล่าต่อไปว่า องค์ที่5จะเป็นองค์พระศรีอริยเมตไตร พุทธศาสนาของพระสมณโคดมจะคงอยู่ 5,000 ปี ไม่ทราบว่าเป็นวาทธรรมของใครและใครเป็นคนเขียน แต่เราท่านทั้งหลาย มีความเชื่อมั่นและศรัทธา เรื่องการนับถือศาสนานั้น ประเทศไทยเป็นประเทศอิสระเสรี ไม่มีบทบังคับหรือบัญญัติว่าจะต้อง นับถือศาสนานั้นนับถือศาสนานี้ ศาสนิกอื่นๆในประเทศไทยก็มี ทุกศาสนาล้วนแล้วแต่ สอนให้คนเป็นคนดีทั้งสิ้น ในพุทธศาสนาก็เช่นกัน ไม่มีใครบังคับ ให้เรานับถือ ไม่มีใครบังคับ ว่าเราจะต้องทำแบบนั้นจะต้องทำแบบนี้ มีแต่พระธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ดำรงไว้ว่า จะต้องทำอย่างไร จึงจะพาตนไปสู่จุดที่ดี ในคุณูปการขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงไว้ด้วยคุณ อันเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับประชาชนผู้นับถือชาวพุทธศาสนา คุณอเนกประการที่สำคัญที่สุดก็คือ คุณแห่งเป็นผู้มีปัญญาคุณ ในการเห็น รู้ และตรัสรู้ คำว่าตรัสรู้คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้ไม่ยินดี ผู้ไม่หลงไหล ผู้ ไม่ละโมบ แต่เป็นผู้ที่ใส่ใจ ผู้ที่ใส่ใจคือผู้รู้ ให้รู้สติตน รู้ความคิดตน รู้สึกตนอยู่ตลอดเวลา จึงจะนำพาเราไปสู่ ชีวิตที่มันดี ชีวิตที่มันดีคืออะไร ชีวิตที่มันดีก็เกิดขึ้นในสังคม สังคมมนุษย์ สังคมคน ไม่ว่าจะเป็นศาสนิกใดศาสนาใดก็ตาม แต่เราต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของบ้านเมือง เราต้องอยู่ภายใต้กฎหมายของ มนเทียนบานของประเทศนั้นๆไม่มีใครที่จะ บรรลุเป็นเทพเทวดา หรือว่าเป็นโสดาบันเหนือกว่ากฎหมายของแผ่นดิน มันมีกฎของระเบียบมันมีระเบียบของกฎ ที่เกิดขึ้น แต่ละกระทรวงทบวงกรม ล้วนแล้วแต่มีบทบัญญัติให้มีวินัยในการประพฤติปฏิบัติทั้งสิ้น ไม่มีพุทธแท้พุทธเทียมในพระพุทธศาสนา มีแต่ว่าใคร จะปฏิบัติได้เยอะ หรือว่าได้มาก ตามแต่ IQ ความคิดของแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ด้วยองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสเป็นพระธรรมคำสอนเอาไว้ ให้ผู้คนได้สดับรับฟังและเรียนรู้พระธรรมคำสอนนั้น เพื่อให้เราศึกษา นำมาประพฤติปฏิบัติให้เกิดเป็นสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นในชีวิตของเราเอง ไม่ว่าเราท่านทั้งหลายไม่ตัวว่า ตัวอาตมาเองก็ตาม เปรียบเสมือนบัวสี่เหล่าที่มีคำเปรียบเปยขึ้นมาในนิทานธรรมว่า นิ้ว ในมือเดียว5 นิ้ว ยังมีความยาวไม่เท่ากันฉันใด จิตใจมนุษย์ ก็ย่อม ไม่มีความรู้ความสามารถเท่ากันฉันนั้น ในคนหนึ่ง ย่อมไม่ถูกใจอีกคนหนึ่ง และในอีกคนหนึ่ง ก็ย่อมทิ้งคนหนึ่งไปไม่ได้ เพราะว่าความดีของแต่ละคน ความดีของแต่ละบุคคล มันมีอยู่คนละอย่าง อันนี้เป็นหลัก แห่งการปฏิบัติ ซึ่งหากเราสามารถรู้ได้ โดยการ รู้สติรู้ตัวเอง อริยบทสี่ยืนเดินนั่งนอน ยืนรู้ เดินรู้ นั่งรู้ นอนรู้ ตัวเธอก็จะไม่หลุดออกไปจากวังวนหรือสติแห่งชีวิต ในพุทธศาสนา มีสิ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวทางจิตใจว่า มีบุญกับมีบาป ถ้าอยากบุญก็ทำคุณงามความดี ถ้าอยากบาป ก็ให้ทำบาป เมื่อทำบาป ทำบุญ บุญนี้มันจะเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมหรือไม่ บุญไม่สามารถเกิดขึ้นเป็นรูปธรรมได้แต่มันเกิดขึ้นจากจิตใจ ที่มันมีความสุขว่าเราได้ทำบุญ มันเกิดขึ้นจากจิตใจที่เราละเอียดอ่อนเรามีสุขใจ อันนั้นคือบุญที่เกิดขึ้นเป็นรูปธรรม ให้เราได้รู้ ส่วนบาปนั้น มันจะเกิดสนองตั้งแต่วันที่เราเริ่มทำบาป ตัวเราเริ่มทำบาปเมื่อไหร่ เมื่อนั้นก็คือความทุกข์ก็เกิดขึ้นในจิตใจเรา ไม่ต้องรอถึงชาติหน้านะคุณโยม ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า ว่าเราจะต้องไปรับกรรมรับบาป ในชาติหน้าไม่ใช่ การกระทำบาปหรือคำว่าไม่ดี มันเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มต้น มันเกิดขึ้นตั้งแต่เริ่มแรก ของการทำบาป เพราะฉะนั้น บาปในโลก ในทางโลกในทางคดีโลก ก็ย่อมนำพามาซึ่งเปรียบเสมือนหมายถึงว่า บาปกรรมทางคดีโลกเมื่อเธอทำบาปเธอก็ย่อมเป็นทุกข์เป็นธรรมดา เพราะฉะนั้นบุญและบาป ห่างกันโดยปริยาย หากเราทำความดีเราก็จะมีแต่ความสุขหากเราทำบาปเราก็ทุกข์ตั้งแต่เริ่มต้น ในทางโลกเธอก็ทุกข์ใจ ในทางธรรม บาปนั้นก็จะติดตัวเธอไปจนวันตาย วันนี้เป็นวันที่เราท่านทั้งหลาย ได้มานั่งอยู่ตรงนี้เพื่อทำบุญสร้างกุศล ให้เป็นบุญ หนุนจิตใจของเราให้มีความงดงาม เราท่านทั้งหลายมีความภาคภูมิใจที่ได้เกิดเป็นชนชาวพุทธ หวังว่าบุญกุศลทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายได้ทำจะบังเกิดเป็นบุญเป็นกุศลเป็นภาระอานิสงส์ส่งเสริมให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุข ขอความสุขสวัสดีจงปรากฏแก่เราญาติโยมศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขออนุโมทนาบุญ เจริญพร